สวัสดีค่ะ ในช่วงที่เศรษฐกิจดูไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่เลยนะคะ ทั้งเงินเฟ้อสูง ตลาดหุ้นก็ผันผวนเนาะ หลายคนคงเริ่มมองหาแล้วว่า เอ๊ะ อะไรคือสิ่งที่มั่นคงจริง ๆ ในชีวิตกันแน่ วันนี้เราเลยอยากชวนมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ มาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก จากข้อเขียนของ Money Atlas เขาเสนอว่าท่ามกลางความไม่แน่นอนพวกนี้เนี่ย มันมีสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่มูลค่าไม่เคยตกตามตลาดเลย
อือหือ น่าสนใจครับ
ค่ะ ก็คือทักษะของเรานี่เองล่ะค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือมาจากข้อเขียนชิ้นนั้นเลยนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่าทำไม Money Atlas ถึงมองว่าทักษะมันสำคัญ แล้วก็อาจจะมั่นคงกว่าสินทรัพย์แบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน
ครับผม
Money Atlas เขาเริ่มแบบนี้ค่ะ คือชี้ให้เห็นก่อนเลยว่าสินทรัพย์ทั่วไปอ่ะมันเปราะบางนะ อย่างหุ้นดีๆ เนี่ย พอตลาดมันเหวี่ยงมากๆ เราอาจจะตัดสินใจขายไม่ทัน
ใช่ครับ หรือบางทีก็ลังเล
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่เงินสดที่ดูเหมือนจะปลอดภัยสุดแล้วเนี่ย ก็ยังโดนเงินเฟ้อกัดกินมูลค่าไปเรื่อยๆ แบบเงียบ
ทำหน้าที่เหมือนเครื่องจักรผลิตเงินส่วนตัวเลย คือมันทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ใหม่ได้เรื่อยๆอะครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจข้างนอกจะเป็นยังไง มันเป็นสินทรัพย์แบบว่าที่ไม่ต้องรอใครมาอนุมัติ ไม่ต้องรอตลาดมาตีราคาให้ แต่มันพร้อมใช้ทันทีเลยที่เราต้องการ
อือหือฟังดูเหมือนเป็นพลังพิเศษเลยนะคะ คือมูลค่ามันไม่ได้อิงกับปัจจัยภายนอกเหมือนสินทรัพย์อื่นเลยเหรอคะ แล้ว Money Atlas เขาให้เหตุผลสนับสนุนเรื่องนี้ไว้อีกไหมคะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
มีครับ มีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่างที่ Money Atlas เขาเน้นย้ำเลยนะ อย่างแรกเลยคือ ทักษะเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองกับมือ ไม่ต้องรอให้ใครมายื่นให้ 2 คือ อันนี้สำคัญ รัฐหรือใครก็ตามเนี่ยไม่สามารถมายึดไปจากตัวเราได้
อ่า จริงด้วยค่ะ
3 คือไม่ว่าตลาดการเงินจะเป็นยังไง หรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่สามารถมาทำให้มูลค่าของทักษะที่เรามีอยู่มันพังครืนลงไปได้โดยตรง
ค่ะ
และข้อสุดท้ายพี่ถุมว่าสำคัญมากๆ คือ มันลอกเลียนแบบได้ยากจริง ๆ นะครับ เพราะทักษะจริง ๆ เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ว่าทำยังไง แต่มันผูกอยู่กับประสบการณ์ ความเข้าใจ แล้วก็เจตจำนงส่วนตัวของเราด้วย ไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จรูป
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูแล้วทักษะในความหมายนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่สิ่งที่เราทำเป็นเนาะ แต่มันเหมือนเป็นกลไกในการเอาตัวรอดที่มันติดตัวเราไปตลอดเลยทำให้ถึงแม้จะเจอสถานการณ์ยากๆ ก็ต้องไม่ต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วกลไกที่ว่าเนี่ยมันทำงานได้ทันทีเลยนะ Money Atlas เขาก็ยกตัวอย่างการทำงานของทักษะพื้นฐานที่จริง ๆ แล้วทรงพลังมาก เช่นทักษะการเขียน ไม่ใช่แค่เรียงคำให้สวยๆนะครับ แต่คือการสร้างความเข้าใจ หรือบางทีก็เปลี่ยนความคิดคนได้เลย
อื ม
ทักษะการฟังไม่ใช่แค่หูได้ยิน แต่คือการจับความต้องการจริงๆของลูกค้าหรือคู่สนทนาให้ได้ ทักษะการวิเคราะห์ อันนี้ก็ช่วยให้เราเห็นภาพรวม วางแผนได้เปรียบคนอื่น
ค่ะ
ทักษะการสื่อสารก็เหมือนเป็นสะพาน เชื่อมเรากับโอกาสใหม่ๆ และสุดท้ายเลยคือ ทักษะการลงมือทำ อันนี้แหละที่เปลี่ยนไอเดียในหัวให้มันเป็นความจริงขึ้นมาได้ หรือที่เขาเรียกว่าปิดเกมได้นั่นเองครับ
โอ้โห พอไล่เรียงแบบนี้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ เหมือนที่ Money Atlas เขาเปรียบเทียบไว้นะคะว่าต่อให้พอร์ตลงทุนเราจะแบบแดงทั้งกระดานเลยขาดทุนยับเยิน
ครับผม
ใช่เลย
แต่ตราบใดที่ทักษะเหล่านี้มันยังทำงานอยู่ เรายังคิดเป็น ยังสร้างสรรค์ได้ ยังแก้ปัญหาได้
อือหือ
นั่นก็แปลว่า จริง ๆ แล้วเรายังไม่ตายถูกไหมครับ เรายังมีเครื่องมือที่จะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ได้
ใช่ครับ ใช่เลย
และถ้ามองให้มันไกลกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ Money Atlas ยังเชื่อมโยงทักษะเนี่ยเข้ากับแนวคิดเรื่องอิสรภาพด้วย
อิสรภาพเหรอคะ
ครับ การที่เรามีทักษะที่มันสร้างคุณค่าได้จริง ๆ เนี่ย มันเหมือนกับเรามีกุญแจดอกสำคัญอยู่ในมือเราเองเลยนะ สามารถไขประตูไปสู่โอกาสต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปรอลุ้นโชคชะตา หรือรอให้ใครมาเปิดประตูให้ มันคือโครงสร้างพื้นฐานของความมั่นคง แล้วก็ความเป็นอิสระในชีวิตอย่างแท้จริงเลยครับ
โห เป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการลงทุนไปได้เลยนะคะ จากเดิมที่เราอาจจะมัวแต่มองหาว่า เอ๊ะ หุ้นตัวไหนดีหรือสินทรัพย์ไหนกำลังมาแรงตามที่ตลาดบอก
ครับ ตามกระแสไป
ใช่ค่ะ แต่ Money Atlas กลับชวนให้เราหันกลับมาลงทุนในสิ่งที่มันอยู่กับตัวเราตลอดเวลา ก็คือทักษะที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ ไม่ว่าโลกข้างนอกมันจะเป็นยังไงก็ตาม
ซึ่งคุณค่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้โชว์เป็นตัวเลขสวยๆ ในบัญชีธนาคาร หรือเป็นกราฟราคาที่พุ่งขึ้นทุกวันนะครับ แต่ Money Atlas เขาก็ย้ำว่า เราจะรู้ซึ้งถึงพลังและความสำคัญของมันจริง ๆ ก็ในวันที่โลกมันไม่เป็นใจ หรือวันที่เราต้องเจอกับความท้าทายหรือวิกฤตจริง ๆ นั่นแหละครับ ถึงจะเห็นค่ามันชัดๆ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกมุมมองของ Money Atlas เกี่ยวกับทักษะในฐานะสินทรัพย์ที่ทั้งมั่นคงแล้วก็สร้างอิสรภาพได้จริงกันไปแล้วนะคะ ก็น่าจะทำให้หลายๆคนได้กลับมาทบทวนเหมือนกันนะคะว่าท่ามกลางโลกที่มันเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้แบบนี้เนี่ยมีทักษะอะไรบ้างที่เราควรจะสร้างขึ้นมา หรือว่าลับคมมันให้ดีให้กลายเป็นเหมือนกุญแจส่วนตัวของเราที่จะนำทางเราไปสู่อิสรภาพ แล้วก็ความอยู่รอดในแบบฉบับของเราเองได้บ้าง ก็น่าคิดต่อดูนะคะ